แว่นกันแดดสำคัญสำหรับคนเป็นต้ออย่างไร หนึ่ง ป้องกันรังสี ยู วี หรือรังสีอัลตราไวโอเลต รังสี ยู วี จากแสงแดดสามารถทำให้โรคต้อแย่ลงได้ เช่น ต้อกระจก รังสี ยู วี จะทำให้เลนตาขุ่นเร็วขึ้น ต้อเนื้อ แสงแดดจะทำให้เนื้อตาโตขึ้น และอักเสบมากขึ้น ต้อหิน แสงแดดจ้าทำให้เกิดอาการปวดตา และทำให้รูม่านตาหดขยายบ่อย ซึ่งไม่ดีต่อความดันในลูกตา สอง ลดความระคายเคืองจากแสงจ้า คนเป็นต้อส่วนใหญ่จะไวต่อแสง จะทำให้รู้สึกแสบตา น้ำตาไหล หรือมองไม่ชัดในที่สว่าง ซึ่งแว่นกันแดดจะช่วยกรองแสงและทำให้สบายตาขึ้น แว่นกันแดดสำหรับคนเป็นต้อไม่ได้ใส่เพื่อความสวยงาม แต่ใส่เพื่อปกป้องรังสี ยู วี จากแสงแดด และปกป้องดวงตาจากสิ่งที่ทำให้ระคายเคือง ซึ่งอาจทำให้ต้อแย่ลงนั่นเองค่ะ หากชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ ให้ร้านหมอแว่นตาสาขาตลาดบางใหญ่ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ